ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไป สถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทย มีความมั่นคงทางการเงินสูงสุด ยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทย วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การยางแห่งประเทศไทย ตัดริบบิ้นเปิดตัวยิ่งใหญ่ Rubber Showcase ห้องแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางพารา พร้อมป้อนถึงมือผู้บริโภค โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เพิกเลิศบังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสุภทัศน์ต่างวิริยกุล รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหารระดับสูงของการยางแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีครั้งนี้ ณ ลานด้านหน้าการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี พร้อมหวังเพิ่มช่องทางจำหน่าย สร้างโอกาสเข้าถึงสินค้ายางพารานำรายได้สู่ชาวสวนยาง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที บริษัทเซเว่นซันจำกัด และบริษัทแฟรี่พลาซ่าจำกัด ได้จัดพิธีตั้งศาลพระภูมิเพื่อเป็นสิริมงคล ในโครงการศรีจันทร์สแควร์คอมมูนิตี้มอลล์ ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาถนนศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นำโดยคณะผู้บริหารโครงการ หนึ่ง คุณนพดลพัฒนพีระเดช สอง คุณชัยณรงค์พัฒนพีระเดช สาม คุณโฉมณีเจริญธัญลักษณ์ สี่ คุณชนานาถพัฒนพีระเดช ห้า คุณนันทรีจรัสดำรงนิต หก คุณละไมพัฒนพีระเดช เจ็ด คุณเลิศชัยเจริญธัญลักษณ์ แปด คุณนิชการพัฒนพีระเดช เก้า คุณสิริธรเจริญธัญลักษณ์ สิบ คุณอิทธิกรพัฒนพีระเดช พร้อมทั้งทีมงาน ขนาดพื้นที่โครงการกว่า หก ไร่ หน้ากว้างติดถนนศรีจันทร์ พื้นที่ร้านค้าร้านอาหารกว่า สามพัน ตารางเมตร และพื้นที่จอดรถมากกว่า สามร้อย คัน ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และจะเปิดทำการเป็นร้านแรก คือให้บริการร้านสุกี้ตี๋น้อยสาขาที่ สาม ของจังหวัดขอนแก่น ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรุงเทพ ลักซ์ริว่าเรสซิเดนเซส นครศรีธรรมราช บ้านเดี่ยวระดับลักชัวรี่ โครงการแรกในนครศรีธรรมราช ภายใต้บริษัท ซี พี Land จำกัดมหาชน หรือ ซี พี Land บริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย ผนึกกำลังกับนิปปอนเพนต์ผู้ผลิตและจำหน่ายสีรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสี่ของโลก จากประเทศญี่ปุ่น ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ เดินหน้าโครงการยั่งยืน เนรมิตสีสันให้กับลักซิว่าเรสซิเดนเซส นครศรีธรรมราช บ้านเดี่ยวระดับ luxury เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยได้รับประสบการณ์เหนือระดับ ด้วยสีทาบ้านที่มีคุณภาพ ทนทานเหนือกาลเวลา ยาวนานกว่า สิบห้า ปี พร้อมมาตรฐานคุณภาพระดับโลก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก่อนดำเนินการต่อยอดโครงการอื่นๆของ ซี พี Land ต่อไป
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก